หมดเลย หมดเลย
ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย ไม่ไหว
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับ ในช่อง
สองหัวหน้าเผ่าครับผม
ครับแล้ววันนี้เราจะมีเมนูอะไรมากินกันครับ
นี่เลยครับเมนูไส้ย่างนะฮะไส้ย่างครับผมเราจะย่างกินในกระท่อมนี้นะฮะวันนี้
อืม
ครับ
ครับเนื่องจากเนื่องจากว่าเมนูก่อนเราเป็นไก่แล้วเนาะเรายังไม่ได้กินอะไรที่มันเป็นย่างๆอะไร
ก็
อย่างนี้เลย
ครับผม
วันนี้บรรยากาศดีด้วยเราก็เลยมา
อ่า ขอแบบง่ายๆเลยเนาะ
จัดกันเลยนะครับ ไป
อ่าก่อนอื่นก็ต้องก่อไฟก่อฟืนก่อนนะครับเพื่อที่
อืม
เอามาเป็นเชื้อเพลิง
ในการย่างใช่ปะ
ครับผม
ไปเริ่มทำกันเลยไหม
ไปครับ ไปกันเลย
นี่นะครับฟืนเชื้อเพลิงที่ดีเลยนะครับผมแห้งแล้วด้วย เรามาหักกันครับ เนื่องจากวันนี้เราลืมเอามีดมาเราก็ต้องใช้มือกันไปนะครับ
ไปย่างกันแล้วนะฮะ
ห่างกัน เยี่ยมไม่แขนที่
ตอนนี้เราเปลี่ยนที่วางใหม่นะครับ เพราะว่าสามขาเมื่อกี้มันรู้สึกจะสูงไป จะทำให้เนื้อในไส้มันสุกยากนะฮะเพราะว่าในชิ้นของเราโมหิวมากครับตอนนี้ต้องเร่งเร่งทำให้มันสุกเร็วหน่อยนะฮะ
อย่างเนี้ย
ถ่ายอ่ะถ่าย
น้ำมันย้อยเลยวะ
น่ารับประทานมากครับ เอาละครับตอนนี้ไส้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับเราจะมาวางบนเขียงแล้วไปซอยกันแล้วนะฮะ มาเด้อครับพี่น้อง พร้อมที่จะกินแล้วครับผม เอาละครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนหั่นไส้ย่างแล้วนะครับก็จะให้พี่ชินเราเป็นคนหั่นนะ จัดไปครับ
จับจับหน่อย ไม่ไม่จับปีจับอะไรจับปี
ตอนนี้ อืม
อืม พรีเมียมเลยสุกกำลังดี
วันนี้ก็ไม่ได้มีแค่ไส้ย่างอย่างเดียวนะ ก็จะมี ตำแตงเหมือนเดิมครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาออกมานะฮะ
เหมือนเดิม อืม เริ่มไม่มีแรงแล้วนะครับหิวมากครับตอนนี้
นี่คือเป็น มือยำนะฮะมือยำ <laughs> มือยำในวง
ยำเลยวะ
ยำอะไร
อืมสายเขียว
อ่าเรา เราออกออกออกไอออกอากาศไม่ได้นะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เมนูเมนูวันนี้ไส้หยางครับผมไส้หยางนะฮะ ไส้หยางรส รสเด็ด
เราก็มีตำแตงครับป่ะ อ๋อไม่ใส่
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ตำแตงนะฮะเราจะมีเกือบทุกเทปเลยนะฮะ ตำแตงนะฮะ พอเทน้ำจิ้มเสร็จแล้วก็ พร้อมที่ ซัดกันเลย โอเคนี่คือเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดของเราเหมือนเดิมนะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ
อืม
วางนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะกินแล้วเราจะซัดกันเลยไม่รอช้านะฮะหิวมากเลยครับ
ชิมก่อนชิมก่อน
เนี่ย
อืมกลิ่นหอมมากเลยครับเนี่ย นี่นะครับไส้ย่างของเรา อืม
อืม เด็ดเลย
อ่ำป่อเตอะ
คือ ไม่ต้องอู้นักครับบอกได้คำเดียวว่าลำอะครับ อ่ะไปกับเมืองเฉยเลย
ก็คนเมือง
<laughs> วันนี้เราไม่ลืมช้อนนะ
อืม
วันนี้จะไม่ขอพูดอะไรมากครับ
พริกเม็ดนะครับเนี่ย อืม
ลองกินดูนะ เผ็ดไหมครับ
กินเลย
ปกติผมเป็นเป็นคนไม่ค่อยกินพริกเท่าไหร่นะ
ไม่เผ็ด
แต่เห็นเพื่อนมันกินบอกไม่เผ็ดนะผมจะลองกินดู กิน
หวานหวานละ ที่ฟ้าแดง
จริงเปล่า
อืม
พริกบ้าอะไรหวาน
กินดูดิ เนี่ยหมดเลย หมดเลย
อืม
เพิ่มรสชาติในการกินใช่ไหมอร่อย
อืม
กินผักไหมครับ
เผ็ดครับ
<laughs> ก็บอกอร่อยดี
อืม
จริงๆซื้อแหนมมาด้วยเนาะ
อืม น้ำมูกไหลเลย แซ่บครับพี่น้อง เมนูไส้หยางนะครับวันนี้ไส้หยางนะครับไส้หยาง ไม่ค่อย คือตอนนี้ผมเผ็ดมากเลยครับ
ดับเผ็ดละ ก็กินแตงกวาเนี่ย มาเอาแตงกวาไปกินดิ
อืม แสบไปทั่วปากเลย ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย ไม่ไหว เผ็ดนะ ไม่
กินแบบนี้โคตรได้เลยว่ะ
ซ่อนพริกไว้ปะเนี่ย
ใส่พริกไปด้วย
ไม่เอา
กลัวใส่ ใส่มาใส่ดิ
โอ้โหกล้ากินเหรอ
ของเผ็ดอะขอให้บอก
จะดูมึง จิ้ม
ใส่หมูยอยัง
อ่ะ ไม่มีที่ใส่ละ พริกทั้งเม็ดเลยนะครับ
อืม
เห็นไหมครับพี่น้อง น่ารับประทานมากเลย
เต็มปากเต็มคำ
อือหือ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 
อือหือ
ตอนนั้นแหละตอนมันกินนี่แหละสะใจสุดละ วันนี้ไม่ขอพูดอะไรมากครับ พี่ชินยาวเนี่ยพี่ชินเรายังเร่งเครื่องไม่หยุดเลย
ไปแข่งกินได้นะกู
ต้องไป ต้องไปท้าดวลกับพี่พี่พีทแล้วนะพี่พีทอีทแหลกนะ แต่ตัวผมนี่ขอยอมแพ้เลยครับ นี่นะครับ จริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่ให้พี่สองกินเอ้ยไม่ใช่ให้พี่สองดูอย่างเดียวนะครับ จริงๆพี่สองก็เข้ามากินเป็นช่วงๆแต่เราตัดออกไปนะครับ ถ้าไม่ให้กินพี่สองคง ร้องไห้อยู่ในใจนะ <laughs> ครับผม ก็ตอนนี้ก็ใกล้หมดละ
อิ่มยัง อิ่มไหมเนี่ย
ตัวผมอิ่มแล้วครับ ก็ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เริ่มอิ่มกันแล้วนะครับ กินไม่ไหวกันแล้วนะครับ พี่ชินเราก็น่าจะไม่ไหวเหมือนกันเนาะ
อิ่มแล้วครับทุกคน
โอเค งั้นก็
จบคลิปดีกว่า
เอ่อ โอเคครับ งั้นก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ ก็มากินไส้ย่างนะครับ
เมนูง่ายๆ
อ่า วันหลัง ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะให้กินเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกข้างล่างนะครับ เพราะว่าเราก็แบบอยากจะทำเมนูที่แบบแปลกใหม่ดูบ้างเนาะ ก็คอมเมนต์
ใช่
ให้เราบ้าง อ่า พี่ชินมีอะไรจะฝากไหมฮะ
ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับหรือกดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกผมสองคนนะครับ
ครับผม ครับผม ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ
จบแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ